สวัสดี สวัสดีสิลูก
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมา ท่อง
โทษ
ท่องอาขยาน ศีลห้า
ภาษิตกล่าวว่าชาวนา
เวอร์ชั่น
กวนกวน
ใครก็ให้ข้าว
กวนๆนะครับ
ทาน
ค่ะ
ข้อหนึ่ง
ห้ามฆ่าสัตว์ ถ้ายุงกัดเราต้องตบ
<laughs>
ข้อสองห้ามลักทรัพย์ถ้าเขาหลับเราต้องหยิบ ข้อสาม
เออข้อเนี้ยเว็บ
เออ
ข้อสามอะไร
อ่ะ
ข้อสามห้ามพูดปด
อ๋อ
ถ้าเราตดบอกว่าไม่
ถ้าเรา
ข้อห้า
เฮ้ย ข้อสี่
ห้ามมี
ข้อสี่
ข้อ
ข้อสี่
ก่อน
สี่
ห้ามมีชู้
ห้ามมีชู้ถ้าเมียรู้เราต้องเผ่น ข้อห้าห้ามดื่มเหล้าถ้าไม่เมาเอาอีกขวด
เว็บจะไปหาใครลูก ไปหาคนขายแว่นตา
ในต้องลองกินเหล้านะคะ
ที่พูดมาเป็นอาขยานกวนๆนะคะ ไม่ต้องทำตามนะคะ
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่
งานสัปดาห์หนังสือ
นี่คือที่อาหารนี่นะคะ บ๊ายบาย